สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาอัปเดตพอร์ตของลุงนะครับ ลุงก็อายุ 50 กว่าแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นลุงในหลายท่านได้นะครับ มาดูแนวโน้มอย่างที่ลุงจะบอกไปนะครับ Bitkub นะครับ ตัว Bitkub Coin เนี่ย ตอนแรกที่ลุงคิดว่าเขาจะดีดขึ้นไป มันจะเป็นช่วงจังหวะสั้นๆนะครับ ก็คือ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัว indicator ตัวไหนบ้างที่บ่งบอกว่าเขาจะดีดขึ้นไปนะครับ ตอนแรกนี้จังหวะของเขาก็คือเขาวิ่งเข้ามาใกล้ด้านล่างของตัว linear regression นะครับ ตัว indicator ที่สำคัญที่เราดูว่าจังหวะเขาจะดีดขึ้นก็คือตัวตรงนี้นะฮะก็คือตัวด้านล่างของตัว linear regression ที่เป็นกรอบใหญ่สีฟ้าสีส้มนี่นะครับตรงจุดกลมๆนี่นะครับ ถ้ามาชนตรงนี้เขาจะดีดขึ้นไปนะครับก็ดีดขึ้นไปแรงเลยนะครับ ก็จะดีดขึ้นไปที่ประมาณ 400 500 600 ไปถึง 700 นะครับ จังหวะของเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในจังหวะของการดีดขึ้นไปของจากกราฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าจุดล่างสุดของตัวเส้นใหญ่ๆ2เส้นนี้นะครับคือเส้นสีฟ้ากับเส้นสีแดงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 300 300 กว่าบาท หรืออาจจะมีจังหวะไหลลงมาที่ประมาณ 280 นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ราคาของเขานั้นยังอยู่โซนด้านล่างของ Bollinger Band นะครับ จะขยายชัดๆให้ดูนะครับนี่นะครับเห็นว่าเขาอยู่กึ่งกลางด้านล่างนะครับกึ่งกลางด้านล่างฝั่งขาลงนะครับ คือเขาบีบตัวเข้ามาหากันก่อน แล้วก็จะ sideway ไปประมาณสักอีกประมาณสักน่าจะเป็นประมาณสัก น่าจะ 2 เดือนกว่าๆนะครับ ถ้าเกิดเขา sideway แบบนี้มันจะเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับ ก็จะสร้างเทรด แนวเทรดตรงนี้จะสวยงามมากนะครับสำหรับ Bitkub Coin นะครับ คือเขาสร้างแนวเทรดมาด้านข้างเนี่ยราคาก็ไหลลงมาที่ประมาณ 300 ต้นๆ หรือ 290 นะครับ เข้า sideway มาด้านข้าง จังหวะนี้ยังประมาณสักเดือน 2 เดือนนะครับ กว่าราคาเขาจะขึ้นนะครับ ตอนนี้คือราคาเขายังไม่ขึ้นนะครับ ของสำหรับ Bitkub Coin นะครับ เราต้องรออีกจังหวะหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็คือว่าเขามีโอกาสที่จะดีดเข้ามานะครับ หมายความว่าตอนแรกมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปนะครับ อย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันอาทิตย์ที่แล้วในอาทิตย์ก่อนนะครับ มีการดีดขึ้นไปเห็นไหมเห็นจังหวะดีดขึ้นไปไหมครับ ตัวสีเขียวที่เป็น doji นี่ครับประเด็นก็คือว่าเขาไปมีหาง doji คืออยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นราคาจะร่วงลงมาด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ก็คือราคาก็เลยร่วงลงมานะครับ แล้วก็มีโอกาสร่วงในวันในเดือนในอาทิตย์ถัดไปนะครับ ถ้าดูจากนี้นะครับถ้าดู time frame day จะเห็นว่าตอนแรกนี้ราคาของ linear regression นี่มันบีบแคบเข้ามาหมายตอนแรกก็คือมันบีบแคบที่แถวนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือเขายิ่ง sideway up กว้างออกมาขยายตัวออกมานะครับ ตัวของตัวกราฟของตัว Trading View หรือว่ากราฟของในโลกเนี่ยเขาสามารถขยายกว้างออกนะครับ หมายความว่าเขาขยายตัวที่เป็นตอนแรกเขาแคบภายใน 100 วันใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยตัวที่เป็น สีฟ้ากับสีแดงนี่นะที่วงกลมใหญ่ๆนี่ตอนแรกนี้ก็เป็นแคบกว่านี้นะครับภายใน 100 วันของเขาจะแคบกว่านี้เสร็จแล้วพอระยะนี้ก็เขาขยายตัวกว้างออกมานะครับขยายขอบเขตขึ้นมาเพราะฉะนั้นจังหวะมันก็คือของ Bitkub Coin ก็คือมันยังไม่ขึ้นไปนะครับที่ 500-600 บาทประเด็นคือเขาจะค่อยๆขยายมาทางด้านนี้เพราะฉะนั้นจังหวะเขาก็จะต้อง sideway มาเรื่อยๆนะครับเขาจะ sideway แบบนี้นะครับ sideway down นะครับเนื่องจากว่าราคานั้นอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับแล้วก็กำลังชน parabolic นะครับตัว 2 ตัวนี้ก็คือเส้นจุดไข่ปลานี่คือตัว parabolic นะครับเส้นจุดไข่ปลาคือ parabolic กำลังจะชนนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์แรกของการกลับด้านของตัวขาลงนะครับเมื่อชน parabolic ไปอยู่ด้านบนก็จะผลักดันให้ราคานั้นกดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาน่าจะค่อยๆไหลลงมาที่ประมาณ 290 นะครับแต่เขาก็จะ sideway ออกด้านข้างมานะครับจนกระทั่งจังหวะที่จะเด้งก็คือจะต้องมาชนกรอบด้านล่างของตัว linear regression นี้นะครับก็คือชนกรอบที่เป็นสีแดงใหญ่ๆนี่นะครับเป็นกรอบสีแดงใหญ่ๆนะครับชนกรอบตรงนี้แล้วก่อนที่จะเด้งขึ้นไปนะครับมีโอกาสที่เด้งขึ้นไปอันนี้เป็น Bitkub Coin นะครับที่เราดูแล้วนะครับว่ามีโอกาสที่จะ sideway มาด้านข้างนะครับไปอีกประมาณสักเดือน 2 เดือนนะครับรอดูจังหวะว่าเขาจะชนตัวกรอบเมื่อไหร่นะครับตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาจะชนกรอบเมื่อไหร่เพราะว่ากรอบมันขยายกว้างออกไปเรื่อยๆนะครับมันมีการขยายกว้างออกไปเหมือนกับตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะให้ดูว่าตอนแรกนั้นเก็งว่าตัว SIX นั้นมีโอกาสสวยงามนะครับเพราะว่าเขาจะชนกรอบแล้วตอนแรกเขากรอบตรงนี้นะฮะตรงกลมๆที่กำลังลากให้ดูนี่นะครับกรอบตรงนี้กรอบ linear regression นี่ตอนแรกมันอยู่แถวๆนี้นะมันอยู่แถวๆนี้มันอยู่แถวๆมันก็เลยเด้งขึ้นเห็นไหมครับมันมาชนแถวๆนี้มันก็เลยเด้งขึ้นไปเสร็จแล้วพอเด้งขึ้นมาแถวๆนี้เสร็จกรอบมันดันขยายตัวออกมาเองนะครับมันไม่ใช่ linear regression เดิมปกติ linear regression ก็จะอยู่ในกรอบ 100 วันนะครับแล้วก็เด้งนะครับพอตอนนี้มันขยายตัวกว้างออกมาแบบนี้เมื่อมันขยายออกมาแบบนี้มันก็จะทำให้การเด้งของราคานั้นขยายตัวออกมาเหมือนกันนะครับเหมือนกับ Bitcoin ตัว SIX นี่ก็ขยายตัวออกมาแล้วประเด็นก็คือว่าราคามันกลับมาอยู่ด้านล่างของตัว Bollinger Band ราคาก็ parabolic ก็อยู่ด้านบนนะครับตัว parabolic ตัวจุดสีขาวๆนี่นะจุดสีขาวอยู่ด้านบนแล้วตัวราคาก็ดันมาอยู่ด้านล่างของกึ่งกลางของ Bollinger Band เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ชนกรอบก็อาจจะเด้งแต่ตอนนี้คือเขาไม่ชนกรอบเพราะฉะนั้นราคาก็ sideway ไปเรื่อยๆนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะยังบอกได้เลยว่าอีกนานนะครับกว่าจะดีดขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราต้องหาทางทำใดทางใดทางหนึ่งนะครับลองดู W ก่อนนะครับดู time frame week จนกว่าเขาจะมาชนตรงกึ่งกลางนี้นะครับเขาจะมีโอกาสทดสอบการเด้งอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงกึ่งกลางตรงนี้นะก็อีกประมาณสักเดือน 2 เดือน 3 เดือนนะฮะ2 เดือน 3 เดือนนะอีก 2 3 อีกประมาณ 8 อาทิตย์นะครับ2 เดือนคือ 8 อาทิตย์เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยไหล sideway มาด้านข้างตรงนี้นะหรือจะมาชนเส้นตัว ตรงกลางของตัว Bollinger Band นะครับเส้นตัวด้านบนของ Bollinger Band นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือราคาของอันนี้คือ time frame week ดังนั้นก็ยังอีกนานนะครับกว่าที่ราคาจะดีดกลับขึ้นไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตนะครับสำหรับจังหวะของ SIX ตอนแรกนี้ถ้าที่ครั้งก่อนนั้นนะครับเรามาเปิดเราจะเห็นว่าจังหวะของตัวกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ จะเห็นว่าราคามันจะถึงตรงจังหวะที่จะดีดขึ้น ก็คือว่าอยู่ตรงเส้นด้านล่างของตัว linear regression เรียบร้อยแล้วนะแต่พอมาอาทิตย์นี้จังหวะของ linear regression มันขยายตัวออกมานะครับ มันเหมือนไม่มีมาตรฐานนะครับ มันขยายตัวกว้างออกมาแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้จังหวะเสียไปนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะขาลงนะครับ ตอนนี้จังหวะมันจะลงมาที่ประมาณใกล้ๆ6บาทนะครับ ใกล้ๆ6บาทนะครับทำให้พอร์ตของลุงก็เสียไปนะครับเพราะตอนนี้ลุงมีพอร์ตอยู่ที่ประมาณ SIX อยู่ที่ SIX อยู่ประมาณเยอะอยู่นะครับ เอาทุกอย่างมาอยู่ในพอร์ต SIX นะครับ เพราะว่ากะว่า SIX มันจะโดด มันจะ up ตัวเร็วขึ้นไป แต่ตอนนี้ก็คือว่ามันมีโอกาสลงนะครับ เป็นจังหวะขาลงนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครเล่นขาลงใน Binance ก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจ้องจังหวะขาขึ้นให้มันดีดกลับขึ้นไปนั้นก็ยังมันต้อง sideway ไปด้านข้างอีกประมาณสักเดือน 2 เดือนนะครับอาจจะประมาณ 2 เดือนกว่าๆด้วยซ้ำไปนะครับ ราคาของมันนะครับ จังหวะของมันนะฮะแต่เสร็จแล้วถ้ามันไปชน linear regression เมื่อไหร่ มันจะเด้งขึ้นไปที่ 14 บาทแน่นอนนะครับ 14 10 14 13 บาทแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คือต้องอดทนนะครับ เป็นจังหวะที่ต้องอดทนนะครับ น่าจะประมาณอีก 2-3 เดือนนะครับ ในจังหวะอีก 2-3 เดือนนี้เราก็ต้องทนดูว่าราคามันจะย่อตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะสร้างฐานแนวเทรดใหม่นะครับ จุดต่ำสุดของตัวนี้ก็อยู่ที่ 5 บาทกว่าๆนะครับ ก็ภาวนาอย่าให้มันต่ำถึง 5 บาทนะก็ให้มันอยู่ที่ประมาณ 6 บาทต้นๆ6บาทไปปลายๆนะครับ อยู่ 6.1 6.2 ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันดีดอยู่อย่างนี้นะจะเห็นว่ามันมี ราคาเป็นแท่งเทียนเป็นไส้เทียนอยู่ด้านบนนะ3-4 วัน สีเขียวก็เป็นพอขึ้นไปก็เป็นไส้เทียนตดหยดกลับลงมานะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มแบบนี้ก็คือเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตอนนี้น่าจะลงไปแรงนะครับ อาจจะลงมาต่ำกว่าประมาณสัก 5 บาทด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นต้องหาทางออกนะครับ เพราะฉะนั้นลุงก็คิดว่าน่าจะออกนะครับ ซึ่งเดิมทีนั้นลุงมีเดี๋ยวจะให้ดูพอร์ตนะครับว่ามีเท่าไหร่ ตอนนี้พอร์ตของลุงก็มีอยู่ 8,300ไอ้พอร์ต 8,300 เนี่ย ถ้าดูของ SIX เพราะว่าลุงเข้า SIX เยอะสุดนะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ที่ 6.1 นะครับที่ผ่านมานะครับลุงก็มีการเข้าไปล่าสุดอยู่ที่เข้าราคาล่าสุดอยู่ที่ 6.8 ลุงก็ซื้อไป100กว่าบาท ซึ่งลุงก็เอาของตัว CVC ออกมานะครับ ก่อนหน้านั้นลุงก็เข้าไป 3,000 3,600 นะครับ เอาออกมาจากตัวที่เป็น IOST นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ลุงเข้าที่ราคา 0002 นะครับ แต่ล่าสุดที่ลุงเข้าไปอย่างอันละพันสองพันนะครับ ก็เป็นจุดที่จุด 5.88 นะครับตอนนี้ก็คือว่าถัวเฉลี่ยกลับไปกลับมาแล้วเนี่ยลุงก็อยู่ในจังหวะที่น่าจะประมาณเสมอต้นเสมอปลายมาเสมอตัวนะครับก็ราคาลุงก็คิดว่าน่าจะเสมอตัวนะครับ ตอนนี้มันราคาก็อยู่ที่ประมาณ 8,300 นะครับ ถ้าเป็นแนวนี้นะครับตัว Bitkub Coin นี้ก็ต้องรออีกนานนะครับ ราคาก็ตอนนี้ลุงถืออยู่ 5 เหรียญก็อยู่ที่ 1,500นะครับสำหรับ Bitkub Coin ราคาก็ลุงคาดว่าเขาจะ sideway มาด้านข้างอีกนานนะครับ อีกประมาณเดือน 2 เดือนนะกว่าจะเด้งขึ้นไปที่ 500 600 นะครับ ตัวนี้ลุงก็จะถือไว้ยาวๆเลยนะครับ ส่วนอีกตัว BCH นี่ก็น่าจะ sideway ไปด้านข้างเช่นเดียวกัน แต่ว่าประเด็นคือลุงจะขายตัว SIX นี้ตัว SIX เนี่ยจำเป็นต้องขายนะครับ เพราะว่าเขาเป็นจังหวะขาลงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตัดขายออกมาก่อนนี่เงินเราก็จะจมลงไปนะครับ แต่ประเด็นคือมันเป็นจังหวะ sideway up นะครับก็คือถ้าเกิดไม่สนใจก็คนดูราคาต่ำลงไปเรื่อยๆ ถึง 5 บาท ถึง 5 บาทได้แต่เกิดลุงทำใจได้ลุงก็ยังคงถือต่อไป แต่ประเด็นคือลุงคิดว่าลุงยังทำใจไม่ได้ แล้วก็อยากจะถอนออกมาใช้หนี้ใช้สินอย่างอื่นนะครับ ลุงก็จะทำการถอนนะครับทำการขายนะครับ ลุงก็จะทำการขายไม้แรกก่อนนะครับ ลุงก็ทำการขายนะครับ ลุงจะทำการขายที่ประมาณสัก 25%นะครับ ราคาขายที่ลุงจะขายตอนนี้ก็คือ 6.17 เงินก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ราคาพอร์ตตอนนี้ลุงก็จาก 8,300 ก็เหลือ 6,200 เรียบร้อยนะครับ ลุงก็ทำการถอนออกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ พอร์ตของลุงเหลือ 6,200 นะครับ ก็รอจังหวะให้ SIX นี่สามารถดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาของลุงก็ห่างไกลจาก 10,000 บาทของพอร์ตเดิม หรือ 9,000 บาทของพอร์ตเดิมที่ลุงเคยทำสูงสุดไว้นะครับ อันนี้ราคาก็ถอนออกมา 2,038 บาทนะครับ จริงๆมัน 2,058 บาทก็ถูกหักไป 20 บาทนะครับ ค่าตรงเข้าไปก็เหลือ 2,038 บาทนะครับ ลุงได้มานะครับ นี่ก็เป็นแนวโน้มอย่างนี้นะครับ ต่อไปของลุงก็คาดว่ามารอดูลุ้นต่อไปนะให้กับราคาพอร์ตนี้กลับขึ้นไปที่ 9,000 8,000 เหมือนเดิมนะครับ ก็มาลุ้นกันเอากำลังใจช่วยลุงด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็คือต้องลุงต้องขายนะครับ เพราะว่าแนวโน้มแล้วมันยังเป็นขาลงแล้วก็ sideway ไปด้านข้างอยู่นะครับ แล้วยังไงก็เอาใจช่วยลุงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ แล้วก็ไปพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ